ค่ะ
คันนี้ได้เป็นเกียร์ออโต้นะจ๊ะ เลขไมล์ไม่ถึง ห้าหมื่น
เฮ้ย จริงป่ะวนนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรถปี สองพันยี่สิบสี่
เพราะสองพันยี่สิบสี่แล้วไม่สองพัน
ใช่
อ่าสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะกลับมาพบกับรายการรถเด็ดเพชรยนต์กันอีกแล้วนะคะ บอกเลยวันนี้เด็ดจริงๆ เด็ดไหม
เด็ดมากดูสิเด็ดมาก
เด็ดไหมโอ้โห
รถเยอะมากๆ แต่ว่าวันนี้นะคะที่เข้าใหม่มาจริงๆเนี่ย
ค่ะ
เดี๋ยวเราจะมาพูดให้สามคันนะคะ
ใช่
ก็คือเป็นตัว REVO นะคะ
ค่ะ
REVO เป็นตัวแคปเตี้ยกับ REVO ที่เป็นสี่ประตูยกสูงนะคะ
สี่ประตูสูง
แต่ว่าบอกไว้ก่อนนะคะว่ารถเยอะมากๆนะคะแต่ให้พูดหมดวันนี้ก็คงเป็นลม
ค่ะ เยอะมากจริงๆ
นะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้จะพูดอยู่สามคันที่เพิ่งเข้ามาใหม่ แล้วก็น่าซื้อมากๆนะคะ
ค่ะ ใหม่แบบใหม่วันนี้เลยที่เหลืออยากรู้เพิ่มนะคะ
อ่าเพิ่งเข้า
ส่งกำลังใจมาให้เราในคอมเมนต์เลยบอก โอ้ยอยากดูเนี่ย ที่จอดอยู่อย่างเงี้ยอีกสามสิบ
มี
คันอ่ะมีอะไรบ้าง
อ่ามีอะไรบ้างคอมเมนต์มาใต้ใต้คลิปเราได้นะคะอ่าเรามาเริ่มเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา
ค่ะ ใช่เลย อ่ะไปกันต่อเลยจ้า
อ่าตัว REVO คันนี้เป็นสี่ประตูยกสูงเนาะเป็น
ค่ะ
สองจุดห้า อี หรือเปล่าคะลูก
สองจุดสี่ อี นะจ๊ะเธอไม่มีสองจุดห้า
เออเออโทษโทษทีแล้วมี สองจุดห้า
นะจ๊ะ
โอเค อ่ะสองจุดสี่
อ่ะสำหรับ สองจุดสี่ อี
ค่ะ
คันนี้ได้เป็นเกียร์ออโต้นะจ๊ะ
ค่ะ
บอกเลยค่ะว่าโอ้โหผู้หญิงใช้ก็ได้ ผู้ชายใช้ก็ดีนะคะ
อ่า ใช่ค่ะ เพราะมันเป็นประมาณแบบรถครอบครัวคุณแม่ว่าใช้เป็นแทนรถครอบครัวได้เพราะว่ามีแคลรี่บอยมีอะไรด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยบอกได้เลยว่าคุ้มจริงๆตรงที่ว่า
คันนี้ ใช่เลย ถูกต้องเลยค่ะ ใช
เผื่อเราเก็บของเก็บกระเป๋าเก็บของที่กลัวจะเปียกก็เข้าไปตรงแคลรี่บอยได้เลยนะคะ
่ ใช่ค่ะ อ่า
แล้วก็ภายในอ่ะบอกได้เลยว่ากว้างขวาง
ค่ะ
เหมาะอยู่แล้วนะคะสำหรับพวกที่ไปห้าที่นั่งเดินทางไกลนะคะ
ค่ะ อ่า
ด้วยวิสัยทัศน์ในการขับขี่เขาสูงค่อนข้างสูงหน่อยแล้วก็
ค่ะ
บอกอีกอย่างหนึ่งก็คือ TOYOTA REVO นะคะอึดถึกทนซ่อมที่ไหนก็ได้นะคะใช้กันไปยาวๆแล้วก็รุ่นนี้คือโฉมเขาดูยังไงก็ไม่ตกรุ่นนะคะโฉมเขาดูยังไงก็ไม่เบื่อดูหน้าตาเขาเป็นแบบนี้นะคะ
ค่ะ คือ ค่ะ ค่ะ ถูกต้อง อ่ะ ยังไม่ได้บอกราคานะ
อ่า
คันนี้นะคะ
อ่า
ฟันอยู่ที่ ห้าแสนสองหมื่นเก้าพันบาท
อะไรฟันอะไรนะ
ฟันราคา
อ่าฟันราคานึกว่าฟันเดี๋ยวลูกค้าไปฟันอะไรเขาเนี่ย
ห้าแสน ฟันราคาไงเธอ
อ่าโอเค
อยู่ที่ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ คันนี้เลขไมล์ หนึ่งแสนแปดพัน นะคะ สำหรับคนที่ไม่ชอบ Carry Boy เราถอด Carry Boy ออกให้ฟรี แต่สำหรับเรานะ ถ้ามี Carry Boy เราชอบนะ เพราะว่าสมมุติวันไหนเราใส่กระเป๋าเดินทางเงี้ย
ใช่ อือฮึ
เราต้องเดินทางไปไหนไกลๆ แล้วฝนมันดันตกอ่ะทำยังไงอ่ะ
อ่าแต่
กระเป๋าเราก็เปียกหมดสินะคะ
ใช่ใช่แล้วมันจุของได้เยอะเพราะปกติถ้าสี่ประตูถ้าข้างหลังโล่งเนี่ยทีนี้จะเก็บของจะยากละ
อืม ค่ะ ค่ะ
อ่าเพราะสมมติไปกันห้าคนหรือสี่คนสามคนก็แล้วแต่แต่ว่าไม่มีที่เก็บของเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นมีไว้ก่อนก็ดีแต่ถ้า
ใช่ ค่ะ ถูกต้อง เหมาะเลยสำหรับครอบครัว สี่คนขึ้นไป
อ่า
แล้วมีของนะคะ แล้วมี Carry Boy อย่างนี้บอกเลยมัน มันคือมันเก็บจนกองขึ้นมาได้แต่ถ้าไม่มีอ่ะ
อ่าค่ะ
มันต้องมัดไว้ไง
ค่ะ
มันจะยุ่งยากอีกนะ
โอ้โห ค่ะ
อ่ะ ไปกันต่อที่คันถัดไปนะคะ
เฮ้ยหนูนี่นี่นี่ขนาดคุณคุณแม่ดู
ไม่วันนี้ขอกระซิบก่อนได้ป่ะ ว่า สอง คันนี้ราคา ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท ห้ ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่ากันถูกแล้ว อย่า อย่านะคะ ราคาเท่ากันแต่คันนี้เลขมันไม่ถึง ห้าหมื่น
เฮ้ย จริงป่ะ
ใครมาก่อนได้ก่อนนะเนี่ย
เพราะว่าไอ้นั่นเลขไมล์อยู่แสนแสนหลักพัน
แสนแปดพัน
อ่า แต่นี่เลขใครห้าหมื่น
คันนี้สี่หมื่น
สี่หมื่น
สี่หมื่นเก้าพัน
เออใครมาก่อนได้ก่อน
มาก่อนได้ก่อนจริงๆโฉมเหมือนกันหมด
อ้าวตายแล้วคุณแม่สับสนในการตั้งราคา
อ้าว เอาละนาทีทองนะคะเพราะฉะนั้น
อ่า นาทีทองใครสนใจยังไงนะคะ ได้รุ่นเดียวกัน
รีบมาก่อน
คือจริง ๆ ไม่ตอนแรกคุณแม่มองไป เอ๊ะคันนี้เฮ้ยคันนี้ยังไม่ได้เก็บงานเหรอ
ในรุ่นเดียวกันสองจุดสี่อีเธอ
ตอนแรกอ่ะ
สองจุดสี่ อี แค่อ๋อ
อืม
คันนู้นเขา อ๋อ คันนี้เขาอะปี สิบแปด
อ่ะเห็นไหม
คันนู้นเขาอะปี สิบเก้าแต่เขาใช้งานน้อยแล้วเขาโฉมเดียวกันหมดแล้วเธอฟังก์ชันเลยเขาก็อันเดียวกันหมด
น่ะ เออไม่ตอนแรกอ่ะ ใช่ ตอนแรกคุณแม่เดินมาคุณแม่คิดว่าเอ้าคันนี้เขาเขาเขาเก็บทำความสะอาดหมดแล้วเหรอ
อืม ค่ะ
เพราะว่า
อ่า
สีเสมอกันหมดเลยเออบางเดิมทั้งคันเลยคันนี้นะคะ
นี่ให้ดูได้เลยนะ ให้ดูได้เลยนะคะ
บางเดิมทั้งคันแล้วก็มีแคลรี่บอยเหมือนคือออปชั่นเหมือนกันหมดเลยต่างกันปี
ถูกต้อง ใช
แต่แต่ราคาเท่ากันก็จริง
่
แต่ว่าเหมือนที่น้องขิงพูดว่าได้ไมล์น้อยกว่าเนาะแล้วก็แม็กเมิกดูขิงไม่มีรอยเบียดรอยอะไรเลย
ค่ะ ใช่ ปีต่ำกว่าปีหนึ่งแต่เลขไมล์หารสอง
อ๋อใช่
นะคะสำหรับ
คันนี้เป็นเกียร์อะไรลูก
คันนี้เป็นเกียร์ออโต้เหมือนกันที่บอกเหมือนกันทุกอย่างเลย
เออ
สองจุดสี่ อี นะคะ มีแครี่บอยเหมือนกันนะคะต่างกันแค่เลขปี
ค่ะ ค่ะ
หนึ่ง ปีเท่านั้นกับเลขไมล์นะคะใครชอบแบบไหนอยากได้แบบ
อ่า
เฮ้ย ได้ปีใหม่กว่าแล้วสบายใจอยากบอกเพื่อนว่าฉันขับรถปี
อืม
สิบเก้าจุดยี่สิบ เว้ย เอาง่ายๆ
ใช่
แตะพื้นถนนปี ยี่สิบ แน่นอน
ค่ะ
ก็คันนั้นได้เลยนะคะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยใครสนใจที่เป็นกระบะสี่ประตูออโต้ที่ใช้สำหรับครอบครัว
ค่ะ ถูก
นะคะ คุณแม่ว่าเนี่ยรีโวออโต้เนี่ยตอบโจทย์ได้เยอะเหมือนกันนะคะด้วยอ่ะเดี๋ยวต่อไปคันสุดท้ายของเรา
ถูกต้องเลยอ่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาสำหรับรีโว
แล้วคันนี้มันเนี้ยบมันมันแบบอยากจะพูดมากคันเนี้ย
แคป เตี้ยสีดำคันนี้ขอบอกราคาไว้ก่อนอยู่ที่
อยากจะพูดมากเลยค่ะ
สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน แล้วเดี๋ยวให้คุณแม่โซโล่ต่อเลยค่ะ
ไมล์อยู่แค่ สองพัน กว่าโล
ฮะ
คันนี้ไมล์อยู่แค่ สองพัน กว่าโลนะคะไม่ได้
สองพันหนึ่งร้อยสิบห้า
อ๋อคือไม่ได้ว่าหามาง่ายๆด้วยไมล์ขนาดนี้แย่งชิงกันมาพอสมควรนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรถปี สองพันยี่สิบสี่
แล้วสองพันยี่สิบสี่แล้วไมล์ สองพัน
ใช่ โอ้โห
อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยบอกเลยไม่ต้องไปดูอะไรอย่างอื่นเลย
ค่ะ
การันตีนะคะปกติศูนย์เขาการันตีอยู่ห้าปีนะคะแสนห้าหมื่นกิโลใช้ได้กันอีกยาวๆไม่ต้องห่วงไม่ต้องอะไรเลยไม่ต้องมาบอกว่าโอ้โหรับประกันเครื่องเกียร์ไม่อะไรอย่างศูนย์เขารับประกันให้หมดอยู่แล้วนะคะ
อืม อืม ค่ะ อืม
เป็นตัวไหนยังไงคะลูกคันนี้
โอ้โหคันนี้นะคะบอกเลยเป็น
เครื่องอะไรยังไงคะ
Smart Cab สองจุดสี่ นะคะ เป็น Z Edition นะ เป็นตัว Entry
เป็นตัว Z Edition Entry ค่ะอ่ะ
นะคะ ถูกต้องเลย โอ้โห
เป็น
สวยมากๆบอกเลยเขาเขา
แล้วแล้วสวยมากอ่ะ
เขาติดไอ้ฟิล์มอะอะไรมาเรียบร้อยแล้วบอกเลยนะคะ
อ่า
ด้วยความที่เป็นสีดำนะ แล้วเขาติดฟิล์มมืดขึ้นมาหน่อยนะมันดูเสมอกันไปทั้งคันดูสปอร์ตใช
อ่าดูดีไปเลยอ่ะคือดูวัยรุ่นขึ้นด้วยนะ อ่าแล้วก็เห็นไหมคะกระจกมองข้างเขาก็มีไฟเลี้ยวกระจกมองมุมอะไรมาให้หมดแล้ว
่ ถูกแล้วเขาออกแบบมาได้ไม่น่าเบื่อนะสำหรับตัวกระจกมองข้างนะคะเพราะว่าเป็นสีดำด้าน
อืม ก็เป็นดำด้านเนาะ เออ
ตัดกับรถนะที่เป็นสีดำเงาโหยบอกเลยว่าตกแต่งมาได้ดีสุดๆ
อืม
แล้วด้วยความได้ชมปี สองพันยี่สิบสี่ ในราคา
ไม่สองพัน
สี่แสน สี่หมื่นเก้าพัน บาท เลขไมล์อยู่ที่ สองพันหนึ่งร้อยสิบห้า
เอ้ยหนูพอจะรู้ไหมคุณแม่ก็ลืมดูให้นะว่าป้ายแดงอะออกมาเขาเท่าไหร่ไม่รู้
เธอ อุ๊ยคันนี้ไม่มั่นใจเหมือนกันนะคะ
อ๋อเพราะป้ายแดงคุณแม่ว่าน่าจะมีประมาณสักสักหกแสนกว่าไหมอ่ะอันนี้ไม่มั่นใจนะคะแต่ว่าบอกก่อนนะคะยังไงก็คุ้มอยู่แล้วนะคะด้วยราคาสี่แสนกว่า
อือหือ อ่ะ ถูกต้อง ถูกต้อง
อ่าสี่แสนกว่าแล้วได้ไหมสองพันกว่าโลอ่ะ
แล้วคือมาจบที่คันนี้ เอาไปใช้งานได้เลย
ถูกไม่ต้องทำอะไรแล้วนะ
ไม่ต้องทำอะไรแล้วค่ะ
คือเรามองดูเราดูให้ดูรอบคันแล้วเนี่ย
คันนี้รอล้างสีดูดฝุ่น
ริ้วรอยไม่มีอะไรเลยขิง
พอเผลอไม่ต้องดูดฝุ่น
อ่าเพราะปกติเนี่ยเวลารถนะคะบางทีอ่ะมันจะมีปัญหาเรื่องตรงเนี้ยบางบางทีสะเก็ดหินอะไรพวกเนี้ย
ค่ะ ใช่ แล้วตรงนี้มันจะทำให้มีรอยเนาะตรงโครเมียมอ่ะ
เออตรงเนี้ย เนี่ย เนี่ยพวกเนี้ยขนาดอยู่ระดับล่างอ่ะขิงมันไม่มีรอยอะไรเลยอ่ะเหมือนเขาซื้อ
อืม คือเหมือนเขาวิ่งไม่เร็วอ่ะ
เออเหมือนรถ
ใช้รถไม่ช้ำ
คุณแม่
วิ่งไม่ใช่ความเร็ว ร้อยยี่สิบ แน่นอน เพราะ ร้อยยี่สิบ
คือ
ถ้าสะเก็ดหินมาเป็นรอย
คือคุณแม่เคยซื้อรถ
นะคะ
test drive นะคะรถ test drive ก็เนี่ยไมล์หลักหน่วยหลักร้อยหลักพันนิดๆเนี่ยจริงๆความต่างแทบไม่มีเลยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม ค่ะ ค่ะ ใช่เหมือนได้รถ test drive เนาะ
อ่าทุกนี่ใช้กันได้ยาวๆนะคะแล้วอีกอย่างคุณแม่คิดว่า
ค่ะ รถเด็ดจริงๆ คันนี้
อ่าเด็ดจริงๆคันนี้คืออยากนำเสนอจริงด้วยด้วยไมล์อยู่แค่
นะคะ
สองพัน กว่าไม่ได้หาไม่ได้หาง่ายมากนะคะอ่าเป็นไงขิงวันนี้เด็ดจริงๆ
โอ้โหตกใจเลยอ่ะ อ่าบอกเลยวันนี้เด็ดจริงๆนะคะ
อ่า
เครื่อง สองจุดสี่ เหมือนกันหมดนะคะ ชอบแบบไหนเลือกแบบนั้นนะคะ แล้วใครอยากดูนะอีก
ค่ะ
สามสิบ คันที่เหลือที่อยู่ข้างหลังเรานะคะ
อืมใช่ค่ะ
แจ้งเรามาได้นะ ไม่ว่าจะเป็นตัว Isuzu เราก็มีนะ ตัว Toyota เรามีหมดนะคะเพราะฉะนั้นนะคะ
ค่ะ
สนใจรถกระบะนะคะ ที่เพชรยนต์ของเราก็ไม่ผิดหวังเช่นกันเนาะ
บอกมาค่ะว่าอยากจะผ่อนประมาณไหนอาชีพไหนออกได้ไหมหรืออะไรไงปรึกษากันได้นะคะคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเราก็ได้ว่าอยากให้คุณแม่กับลูกสาวเนี่ยอลองเจาะลึกคันไหนให้ดูหน่อยได้ไหมแต่ว่าเราสองคนรายการรถเด็ดก็คือเอารถที่มาอัปเดตรถเข้าใหม่ของบริษัทเพชรยนต์ซึ่งยังไม่ได้ผ่านการปรับสภาพใดๆทั้งสิ้นนะคะเอามาให้ดูก่อนใครเลยนะคะเพราะว่าถ้าไปอีกช่องของเราช่องหลักเราเพชรยนต์รถรถมือสองเพชรยนต์จะเป็นรถที่
เห็นกันจะจะ เนาะ หลายคนอ่ะโทรมาติดจองแล้ว
อ่าติดจองแล้วแต่ว่าถ้าเป็นตรงนี้นะคะบอกได้เลยลงวันนี้อาจจะยังคือไม่แน่เหมือนกัน
ค่ะ อืม
เร็วมากที่เพชรยนต์บางที
บางทีรถยังไม่ถึงไปแล้ว แต่เราก็จะพยายามไม่ไปยุ่งกับเขานะ แต่ว่าบางทีเราถ่ายบ่ายสามสี่โมงเย็นเขาจองเราก็ช่วยไม่ได้จริงๆค่ะ
ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยใครสนใจอะไรยังไง อยากจองคันไหนรีบเลย
รีบนะ รีบเข้ามาค่ะ
มาดูแล้วไม่ชอบคืนเงินจองร้อยเปอร์เซ็นต์
เราบอกเลยนะคะ ช่วงปลายปีต้นปีอย่างเงี้ย เป็นช่วงที่ซื้อรถได้ถูกที่สุดแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ไม่ต้องรอนะ ไม่ต้องรอ เอ้ย เดี๋ยวรอกลางปีหน้าละกันจะได้ออกช่วงนั้นรถขายไม่เยอะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ราคาไม่แพง ไม่จริงนะคะ ช่วงนี้ถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคามากๆเลยค่ะ
ค่ะก็จะซื้อทั้งทีอย่ารอนะคะเจอเนื้อคู่แล้วเจอรถที่ชอบแล้วจองไว้ก่อนนะคะ
อย่าปล่อยเนื้อคู่เรา
อ่า
ติดจองมีเจ้าของไปก่อน
ใช่ค่ะไม่ใช่ว่าเอ้ยรอไปเรื่อยๆรอไปเรื่อยๆพอนี้พอดีรถที่สภาพดีจริงๆเดี๋ยวไปก่อนอะไรเงี้ย
นานๆทีจะเข้ามาทีนะนะยิ่งสวยยิ่งหายากนะ
อ่าก็ ใช่ค่ะก็วันนี้เราสองคนก็ฝากเรื่องรถกระบะไว้เพียงเท่านี้นะคะก็
ค่ะ
ฝากเราสองคนติดตามดูเราสองคนเพื่อให้กำลังใจเราทำ
ใช่เลย
ทำต่อไปเรื่อยๆนะคะ เพราะจริงๆเราคิดว่าคลิปรถเด็ดเพชรยนต์เนี่ยมีประโยชน์แน่ๆตรงที่ว่าได้เห็นรถก่อนใคร
ค่ะ
ได้เห็นรถสภาพเดิมๆก่อนที่จะไปปรับสภาพมีประโยชน์แน่นอนค่ะ
ค่ะ
ก็วันนี้เราสองคนก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ